เามาเบ่งวิธีผสมเกสรนนะปลูกมัอื้อลรามีแต่ดอกหมากปลมีดอกฟางดอกฟางพังนนก็เป็นใหญ่บ่ทันดอกหมากพันเป็นกอนเป็นแล้วเรามันอยากเน่าอยากล่นบ่อยาก,กจับนี่แล้วไปซื้อดอกฟางมาจากตลาดเนาะได้มาจะมาเห็ดแบบนี้มาแก้นี่ออกเอามาผสมผสมเกสรให้หมากพันจับดอกฟางหนึ่งสาม,มารถผสมได้รลายหลายดอกหมาดเนาะผสมได้ร้ายอยู่เพราะเกสรเป็นร้ายอยู่นี่ แต่ทาให้มีดอกพ่างลายกับผสมดอกต่อดอกเลยก็ได้นะผสมเอาเองเนาะโดยบ่ต้องทาแม่งใหม่แมงกระเบื้อหรือว่าแม่งผึ่งแม่งเอียงมาผสมห้เนาะเขาจะสมเอาก่อนเลยดอกหมากลายเนาะแต่ว่าดอกพ่างเขานี่มันหนากเกิดซ่าเกิดกำลังดอกพางเนพื่อนใหญ่จำดอกหมากเป็นสิลลนละ